กำลังถ่ายจากหน้าพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ วัดพู มาเที่ยวปราสาทหินวัดพูแล้วจะต้องมาที่พิพิธภัณฑ์ด้วย จะได้เห็นอะไรที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นนาคที่ ให้น้ำ ที่ยอดปราสาทที่ปลายของปราสาทเมื่อกี้นั้นของจริงอยู่ที่นี่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ของใหม่ทำจากไม้ที่เราเห็นนั่นน่ะอยู่บนยอดปลายสุดเลยที่บ่อน้ำทิพย์อ่ะน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อ่าของจริงอยู่ที่นี่ ของจำลองคือทำจากไม้ ที่เห็นไกลๆนั่นแหละลิงคบรรพตแหละอยู่หลังสุดนั่นนะลิงคบรรพตไม่รู้เป็นอะไรเป็นน่าจะเป็นหิน น่าจะเป็นหิน ไม่ใช่องค์ข้างหน้านะองค์ข้างหลังลิงคบรรพตองค์หลังเป็นปุ่มๆนั่นแหละจอมเป็นจอมนั่นแหละ ที่ประเทศไทยมีอันหนึ่งคล้ายกันอย่างนี้คือ ถ้ำธมรัตน์เขาธมรัตน์ สีเทพเพชรลพบุรีสีเทพเพชรบูรณ์ ใครไม่ได้มีโอกาสได้มาที่นี่ไปสีเทพแทนไปถ้ำธมรัตน์แบบนี้แหละแต่เตี้ยกว่านี้ปีนง่ายกว่านี้ <laughs> โอเคกลับประเทศแล้วแค่นี้แหละเป็นคลิปสุดท้าย นะอย่าลืมเที่ยวเสร็จแล้วต้องมาที่พิพิธภัณฑ์ก่อนกลับให้ได้ไม่งั้นจะขาดความสมบูรณ์ขาดความต่อเนื่องในการเข้าชม